เท้าดิ
เดี๋ยวมา ดันมาดันเอาดันมา
จะได้ไหมเพื่อน โอ้รถไฟไป เมื่อผักบุ้งเว้ยซอเปเว้ยมีซอเป
โดนแล้ว
โดน
เอ้ยอย่าไปตรงไอ้บีมเลย มันจะได้โดนจัง
ไอ้เหี้ยบีไม่ใช่มึงนอนสบายนะ
ไม่ขวาด ยิ้มยิ้มยิ้ม
นี่เอ้ยเหยียบขึ้นเลยมาเนาะ
เอารองเท้าออกดีอ้วนโอ้มึงนอนอะไรมึงเนี่ย
รองเท้าใครเนี่ยรองเท้ามึงไงอ้วน รองเท้าดำเต๋อ
ไม่ได้ขัดอ่ะ รุ่นเนี้ย
โอ้จะเอาเพื่อน สุดซิกแพคเลย
เอาดี ก็ออกเฟรม
เพื่อนอะไรทำอะไร
รองเท้าเบิดยัง ไอ้เหี้ยแม่ง
จู่ยหาคนดู ได้หาตังค์ไง
บ้า10,000แล้วเนี่ย แม่นะโอ้ผมเออผมครับ
ห้า
6 6 7 8 9ลงบินนะครับผม เด้อโอ้ผมเออโอ้ปาวานเกยตื้นเกยต้าน โอ้ไม่ได้ไลฟ์นานแปลกๆเลยเว้ย กลาง6 โมงครับกลาง6 โมง ก็ใส่บับบับแบบบับบับ โอ้ครัวซองเอาของครับ
เธอให้เธอนั้นเลยนอน
ครับ แล้วลูกใช่ครับร้อนมาก จะไปนอนแล้วครับเนี่ยมาแป๊บเดียวเอง พี่ชายรอแป๊บหนึ่งเลย ทุกคนนะผมลงไลน์แล้วนะผมไปนอนแล้วเด้อ บายบายรักนะจบจบ จบจบมั่วฟลิกเด็กไทยอะเด็กไทยดีนะ บังไหมบังไม่ได้มาบังนุชไม่ได้มา ทุกคนสงกรานต์เล่นไหนกัน
โอ้ยกี่เดือนอะ เมษามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษาโอ้ยเชี่ยเยอะด้วย3 เดือนนี้
บางแสนไปไหน
ไอ้เหี้ยนำแล้วว่า 1-0
ริมปิงใครนำ
ใครน
ไอ้บอลพี่เบนน่ะ
ใครนำวะเราอ่ะ
ำเราเจออะไร
ผมไปเนี่ยครับผมเล่นที่ จันทร์นะจันทร์เล่นหน้าแวบใครอยู่เมืองจันทร์นะใครอยู่เมืองจันทร์บ้างเนี่ย ใครอยู่จันทร์บ้าง โอ้โหมาชิบหายแล้วมาไกลเลย
สุรินทร์นี่เนี่ยพี่เขาบอกสุรินทร์
มาจันเนี่ยมาจัน
สุรินทร์นะ
โอ้เพื่อนชิบหายแล้วเพื่อนดูคอมเมนต์ดิ ผมเล่
สุรินทร์ชัวร์กว่า
นหน้าแวบเมืองจันทบุรีตั้งแต่วันที่12แล้วก็13
สุรินทร์ชัวร์กว่าครับ
ผมไป77จังหวัดเลยเล่นสงกรานต์นะงั้น
เล่นวินาทีนี้วิ
เยโด รถไฟปั๊บไปเที่ยวในป่าที่ยายอ๋อจักป้าป้าจักป้าป้า
เฮ้ย
ระยองชัวร์ไหมระยองที่ไหนดีครับ
เพื่อนนอนตอนไหน
จะนอนแล้วเนี่ยเพื่อนไม่ไหวแล้วเนี่ย เข้าไม่ถึงความสุขเลย อายุ17ปีครับ17ลองทำอะไรแม่พิมพ์โอ้ยไม่อะไรแม่พิมพ์หมา มันจะหาแล้ว มาระยองสายล่างยืดชัวระยองสายล่างมันชัวร์ไหมชัวร์ป้าปะ วันที่37ไปแข่งที่ไหนไม่รู้ครับ ยังไม่รู้เลยแต่รู้ว่าแค่ได้ไปใต้
1 2 3 4 1 2 3 4
ผมอายุอะไรอายุ16
1 2
ผมอยู่พิษณุโลกครับตอนนี้ โอเคโอเคขอโทษ I love TikTok I love TikTok I love TikTok 22เล่นที่ไหนมา22เล่นที่ไหนเพื่อน
22
เดือนหน้าเหรอครับ หรือว่าเดือน
มาดามป่ะวะ
มาดามครับ
เอ้ย
เตะมาดามครับ22
มั่ว
อ๋อไอ้เหี้ยก็อะไรมาดามเตะ20ถึง25
มั่ว18 19 20 เหี้ยเคยแต่กับสาวเว้ย ข้างเหรอ น้องเหรอไอ้เหี้ย ว่ารองเท้ามึงเหรอ ยังไม่ออกไปอ่ะไอ้ดีน
ทุกคนเดี๋ยวผมลงไลฟ์กันนะผมไม่นอนแล้วผมไม่ไหวแล้วเจอกันนะครับทุกคนรักทุกคนที่จุดจุดจุดมั่วเดี๋ยววันนี้ผมแจกเสื้อด้วย ในสนาม วันนี้ผมแจกเสื้อครับทุกคนไปแล้วเด้อเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แจกเสื้อทุกคนรอรับพร้อมใครอยู่สนามฝากบอกคนในสนามด้วยวันนี้แจกเสื้อ เบอร์6พร้อมตัวที่ แต่มันจะเปื้อนหน่อยเด้ ผมแจกเสื้อนะทุกคนนะ หนาวมาบอกเขาประกันไปนอนแล้ว
ฝันดีครับ
ฝันดีอะไรล่ะมันจักโมงเอง
ก็ฝันดีตอนเนี้ย เอ้ย
เจอกันครับ บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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 
ครับ
สนใจนะ